นอนพอแต่ทำไม อ่อนเพลีย มีคนไข้หมอภัทรคนหนึ่งนะครับ ถามหมอเข้ามาว่า นอนหลับปกติ นอนตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มด้วยซ้ำ ตื่น หกโมงเช้านอนรวดเดียวจบ แต่ทำไมตื่นมาแล้ว เหมือนนอนไม่พอ แล้วก็อ่อนเพลีย อ่ะ หมอมีคำตอบให้อย่างนี้นะครับ หมอได้ซักประวัติคนไข้คนนี้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าอาชีพที่เขาทำคืออาชีพเกี่ยวกับสารเคมี หมอคิดว่ามีการสูดดมสารเคมีเข้าไป แล้วก็มีการสะสมของสารพิษในร่างกายจำนวนมาก เลยทำให้อ่อนเพลีย แม้ว่าจะนอนพอก็ตาม หมอแนะนำวิธีการรักษาอย่างนี้นะครับ ถ้ามาในกรณีแบบนี้เนี่ย สาเหตุหลักๆ ที่หมอเคยตรวจพบ และคนไข้ที่มีลักษณะสารพิษสารเคมี คือมีพิษร้อนพิษร้อนสะสมในร่างกายมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ ถ่ายไม่เกลี้ยง หมายถึงถ่ายไม่สุด เพราะฉะนั้นหมอแนะนำสองตัวยาสมุนไพรคือสมุนไพรล้างพิษ และสมุนไพรหล่อลื่นลำไส้ นี่นะครับ เป็นยาจีนนะฮะ ช่วยขับ ของเสียให้เกลี้ยง แล้วก็ล้างพิษร้อนออกไป ถ้าเกิดใครมีอาการที่นอนพอแต่อ่อนเพลียก็ใช้วิธีนี้รักษาช่วยได้